เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยเมื่อวานนะคะ ถึงจะปิด บวกไปเล็กน้อยนะคะ แต่ระหว่างวันเนี่ยก็สามารถทำ new high ได้นะคะทำให้กรอบการแกว่งตัวในกราฟราย 60 นาทีเนี่ยถูกยกขึ้นจาก sideway down เป็น sideway up นะคะ แต่ว่าถ้าดูหากดูกราฟรายวันประกอบเนี่ยจะเห็นว่าสัญญาณจากเครื่องมือต่างๆเนี่ยค่อนข้างราบเรียบนะคะไร้ทิศทางที่ชัดเจนนะคะ การเคลื่อนไหววันนี้ก็น่าจะเป็นในลักษณะนะคะกรอบแคบๆไม่รุนแรงนะคะ โดยที่มีแนวรับ 1,520 กับ 1,516 นะคะ แนวต้าน 1527 กับ 1530 ค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว KTC นะคะ จะเห็นว่าปิดที่ราคา high ของวันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานลงมาค่อนข้างลึกนะคะ ก็ทำให้สัญญาณกลับตัวเนี่ยเกิดเป็นรูปแบบ bullish engulfing นะคะ แล้วก็เครื่องมืออื่นๆเนี่ย indicator นะคะ เริ่มทยอยกันฟื้นตัว KTC จะมีแนวรับอยู่ที่ 47.50 บาทนะคะ ต้าน 51.50 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 47 ถัดมาเป็นตัว VGI นะคะ ตัวนี้เนี่ยเริ่มแกว่งตัวออกด้านข้างนะคะ หลังจากที่ราคาปรับลงแรงมา 3 วัน เมื่อวานก็ไม่ได้ทำ new low แล้วนะคะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยเริ่มมีลักษณะของการทยอยกันฟื้นตัวนะคะ ก็คิดว่าน่าจะกลับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมก็คือ 130 กับ 135 บาทได้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 121 แล้วก็ cut loss ที่ 119 บาท 50ตัวสุดท้ายเป็น Genco นะคะ ตัวนี้ได้สัญญาณซื้อจาก RSI นะคะ ขณะที่ราคาก็ดูเหมือนว่าสร้างฐานได้แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มดีดตัวขึ้นด้วย volume หนาแน่นนะคะ ก็ถือว่ามีdownside ต่ำนะคะ Genco ก็น่าลุ้นขึ้นต่อโดยที่มีแนวรับ1บาท11ถึง1บาท9สตางค์นะคะ ต้าน1บาท18ถึง1บาท20 แล้วก็ cut loss ที่1บาท8สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ